<laughs> เป็นตาแสบแต่บัดนี้ครับ <laughs> พอลูกหิวเข่าได้ขายจากตัวมื้อนี้
ไปสามครับ
โอ้ขายไป3เหลือ3สายเลี้ยงก็มีสายขุนก็มีเนาะสายเนื้อก็มีตัวนี้แยกลูกมาเปิดจังได
แม่นครับ5,700ครับหมื่น
15,700คลองหอยมากเพิ่นพี่น้องมื้อนี้สายตัวนี้แยกลูกมาตัวนั้นแม่สาวแม่สาวตัวนี้โอ้ครู25 สองตัวน่ะป้าโทษ2ตัว2หาดิพี่น้องคู่ได้นี่พี่น้องเป็นแม่สาวทั้งสองนี่พี่น้องตัวนี้เขาดอจังหน่อยแต่ว่าตัวนี้ ธรรมชาติพี่น้องธรรมชาติเขายาวแน่2ตัว2หาพี่น้องเนาะถือตัวละ10กว่าพี่น้องตัวละ12หน่อยๆสายเลี้ยงเอาไปเลี้ยงต่อยอดตัวนั้นเป็นแม่แยกลูกมา15อ่ะโอเค2ตัวมาขออนุญาตห้อยต่อสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องบ้านสมหวังวัวงามมาเลยพี่น้องบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือ บ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมื้อนี้คึกคักพี่น้องเนาะวัวเลี้ยงมีพี่น้องเนาะวัวเนื้อมี ให้เลือกให้ชมกันหลากหลายพี่น้องเนาะโดยเฉพาะสายเนื้อมื้อนี้คึกคักพี่น้องเนาะคึกคักราคาขึ้นขยับขึ้นจริงพี่น้องเนาะผู้ใดบ่เชื่อว่าขยับขึ้นจริงก็ลองชมบ้านสว่างงัวงามเฮาสิเปิดราคาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะขยับจริงพี่น้องเนาะ อ่ะ เองเลงนี่จะได้เนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตลูกเปิดไว้จังไดลูกตัวนี้ 23,500 เพื่อนทองบ่ลูก ทองเนาะ 23,500 เพื่อนทองนี่พี่น้องทองบักเองเลงนี่ใกล้สิออกเลยที่พี่น้องนี่ใหญ่คักทองใหญ่เป็นขั้ว สายพันธุกรรมดีเป็นตาใจลูกดีอ่างดีพุ่งสร้างอ่างทองคำเพิ่นว่างัวแนวนี่ใจลูกดีเพิ่นว่าพี่น้อง 23,500 เนาะ ถ่ายเพิ่นสูงอยู่ประมาณ135บวกลบบ่สูงแต่ว่าโตใหญ่ลามลึกเป็นวัวใหญ่พี่น้องเนาะ 23,500 ทองแล้วพี่น้องเนาะทองพุ่นน่ะ ใกล้สิออกแล้วเนาะลูกเนาะ เดือนนึงนี่ โอ้ว่ะ4-5 เดือนแล้วเนาะโอเคสะดวกให้เบอร์โทรบ่ลูกขออนุญาต 080 854 9864มาตาใส่ให้ลูก เสนางคณิคมเสนางคณิคมมาน้ำพวกหอยไอติมไปใส่เนาะหอยไอติมบ่เห็นหอยไอติมโดนแล้วมื้อนี้อ่ะนี่มาจากเสนางเด้อพี่น้องเด้อ2-3-500ทองเด้อพี่น้องทองแล้วราคางวดประมาณนี้เอามันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผม2-3-500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะอ่ะ โอ้ของไอ้สัง ไอ้สังได้ควายงัวรอมา ไอ้สังได้งัวรอมา <laughs> มื้อนี้รอจักบาทไอ้สังนี่ จักบาท ฮะ อีหลีบ่ไอ้สังปาดโตบ่น้อยเด้พี่น้องโตบักใหญ่ 15,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ วัวโครงสร้างได้เลย 15,000 โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องเนาะงามงาม
ขาไม่ดีตา ถ้าขาดีผมช่วยไปแล้ว
กิโลก็ซื้อกินเดียวบ่คือจ่าแต่ที่ขางวัดเห็นไหม
ว่าขากูมือนึงมีราคาอีก
<laughs>
1,000ไหม
มือได้หิวซีนงัวขวมไปหาได้
แมนได้ยินข่าวอยู่ <laughs> ได้ยินข่าวอยู่ ได้ยินข่าวอยู่
บ่มัน
ให้เท่าไหร่นะ
2,000มันขาย
1,000ครับ
โอ้
2,000กับลูกฉันที่บ่ขาย
ป้าตัวบักใหญ่ไอ้สังเอ้ยงัวขุนได้นี่งัวขุนงัวขุน
มุ่น
ว่าแต่ให้11,000ว่าซั่นงัวตัวใหญ่
เสียงเราจังเสียง ไอ้เขายามมานี่รถไปอย่างงอนย่ำ
อย่าเหยาะเราไปทัวหลาย เหยาะว่าขายแล้ว
แล้วบานละหมอ
ไอ้ไส้อยากได้15อยากได้15
10,000มาได้บ่
แน่ๆหอยแจก หอยแจกว่า
พ่อ
พอแล้วลงตัวนั้นบ่ได้เอาซั่น ตัวเดียวกันนี่ละ
ก้อนมือเจ้ากูจัดกัดกูยิงอยู่
นี่ตัวนี้ของ หอยสัง15ยังได้15 <laughs> ระวังได้สังเด้อระวังเด้อ แต่ว่าเขาบ่ไปขุนเขาข้อขุนได้ตัวจังสีเนาะ
ได้
ตีอย่างเลยมันตีอย่างเลยเฮ้ยนี่ก็ตัวใหญ่จัง
ตีคือเรา
โอ้ ใหญ่ครับ บ่หน่อยเด้พี่น้องงัวตัวนี้บ่หน่อย15 เนาะบ่ถือว่าบ่หน่อยได้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะ ส่วนนั้นคือเอาขึ้นรถ โอ้เขาจะมาฮอดโอ้เสียแจกเขาจะมาฮอด คนไปจอบซื้อละทางพุ่น คนไปจอบซื้อแล้ว อันนี้15เบอร์โทรไอ้สังกับ09 09 333 59 282เนาะไอ้สังบ้านคาใหญ่15เพิ่นเปิดไว้เอาไปคุ้นพี่น้องตัวนี้รับรองบ่ขาดทุนรับประกันการขาดทุน15นี่ผมว่ามันใหญ่ไปหนาพี่น้องโค้งสร้างใดเพียงแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเอาไปเติมเนื้อเติมหนังเอาพี่น้องเนาะ15ในราคานี่พอต่อรองเดี๋ยวจึงถ้าเบิ่งทำหอยแจกหอยแจกกำลังลงรถ หอยแจกก็ลงมา2ตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆหอยแจกหอยหลักบักใหญ่สายเนื้อเนาะไอ้สังนอนเนาะ สายเนื้อกำลังว่ากันทางพุ่นพี่น้องเนาะแม่บักใหญ่พี่น้องพูดเอา
ไปเจ้าผู้เดียวเลยดิผู้อื่นไปเอาราคาเจ้านี่นี่เจ้าเอาข่อยก็บ่ขายราคานี่
ตัวไหนแม่ตัวได้กันแก
ตัวใหญ่
เจ้าเอาบ่ให้เพิ่น
ตัวแดง
บ่มีราคาข่อยขายเจ้าเจ้าเอาผู้เดียว ทั้งข่อยบ้าน
2 3บ่ เท่าไหร่สัง285บ่
ว่าได้นั่นแม่หน่อยกันเจ้า เดี๋ยว เอา
ห้อยแจ็คคือเนื้อหอม คนหุ่มเราขายถือกว่าเราขายถือกว่า
ขึ้นมาเลยไป เอาขึ้นมาเลย ไปเอาขึ้นมาเลย ฮะ
เอาเดี๋ยวบอก
ตัว
285ให้28ซื่อๆ
ไป ขายเสียงให้เนี่ย ไอ้เจ้าซื้อบ่ได้ซื้อมาตัว จงซื้อให้กูให้ต้องอร่อย
กำลังซื้อขายกันเพิ่นได้ไปแล้ว285พี่น้อง285ตัวบักใหญ่285ไปแล้ว
พอแล้วบ่เอิ้นก็พอแล้ว
หมื่นกอกแล้วรวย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 เพิ่นว่า <laughs> อ่ะยืนอยู่นี่นั่นแหละพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเดี๋ยวไปเบิ่งทางหอยพยักทางพี่น้องเนาะไปดูอีกทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหันนี้หยุดอยู่โดนเติบเพราะว่าเบิ่งคนการต่อรองกันอยู่พี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายทางพี่เป็น เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางพี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ การซื้อการขายงัวเบิ่งงัวงามตัวนี้พี่น้องเนาะ อ่ะงัวงามเบิ่ง แม่สังเขาเปิดจักบาท เขาเปิดจักบาทแม่สัง
5,500ค่ะ
155เนาะ155เพิ่นเปิดไว้ 15,500 เพิ่นเปิดไว้เป็นสายขุนสายเนื้อเพิ่นพี่น้องบักผู้น้อยตั้นตันเพิ่นพี่น้องเนาะ15,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพอต่อรองเอาไปต่อรองเอาไปต่อยอดพี่น้องเนาะ2ตัวอ้อตัวเดียว15,000ได้มาตัวเดียวบ่แม่สัง
ได้มาอยู่ค่ะเหลือตัวนี้
โอ้เหลือตัวเดียวเนาะอ่ะมาขออนุญาตแม่สัง
06
06 28 95
7517
7517แม่สังอาจสามารถเพิ่นได้มาสายเนื้อ15,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องบักผู้น้อยตั้นตันมันมาแม่สังขอบคุณหลายๆครับผม งานมาทางพี่น้องเนาะอันนี้ข้อหอยในโอ้ยแม่บางใหญ่เพิ่นได้ขายเลยพี่น้องเนาะ ขายไปเท่าไหร่ไปสอบถามราคาเพิ่นพี่น้องเนาะ ป้าจะมาใหญ่พี่น้องเนาะ อุ้ย เวียดไปแล้วพี่น้องเนาะเวียดไปแล้วพี่น้องเนาะ จักบาทตัวใหญ่ๆนั่น
ขายแล้วค่ะ 70,000 กว่า
ขาย60,000 กว่า
60,000
โอ้สองตัวนี่อ๋อ60,000 กว่า 60,000 กว่ามีแต่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย60,000 กว่า 60,000 กว่าเพิ่นว่าแต่ว่าผมคิดว่า7แหละพี่น้องเนาะน่าจะ3ขึ้น35ขึ้นทั้งสองตัวบักใหญ่เพิ่นขายให้เวียดแหละพี่น้องเนาะไปเวียดงัวใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะงัวใหญ่เพิ่น อ่ะงัวใหญ่เพิ่น อ่ะงามมาทางพี่
เอา800มึงขายบ่
<laughs>
5,000มึงขายบ่
อ้าวเสียแอดสวัสดีครับ อย่าแอดหอยแอดจากบ้านคำเมฆเข้าได้แม่สาวงามๆมาฝากพี่ตอนน้อง
เอามาสี่ตัวครับขายสองยังสอง
เหลือใส่เหลือตัวไหนตัวนี้ก็ตัว
ตัวใหญ่
ฮะ
ตัวใหญ่เลี้ยงจับอยู่
โอ้ยเรื่องจับอยู่พุ่นอ่ะนี่เนาะเปิดจังหวัดตัวนี้
เปิด13,000เลยครับ
13เนาะ
ครับแม่เฒ่าตั้งให้ซ้ำนี่ล่ะ
13,000 โอ้ตั้งให้ทำนี่ว่าจะ13เพิ่นว่าเป็นหัวเลี้ยงนี่พี่น้องสายเลี้ยง13ท้ายสูงอยู่140บวกลบได้เด้พี่น้องพูดอ่ะโอเคเลยพี่น้องต่อรองได้เด้นี่13นี่สายเลี้ยงต่อรองได้เอาไปเลี้ยงเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มเอาไปเลี้ยงสร้างเนื้อสร้างหนังขึ้นมาจักหน่อยกับ อันนี้หัวตาเกือบ2 ปีเนาะมันถึง2ครั้งเนาะโดยประมาณ 10 ปี 5 เดือนปี4
ปี 5 เดือนครับ 4 เดือน5 เดือนนี่
เดือน5 เดือนอันนี้ยังเลี้ยงไปได้อีกใหญ่ไปหนาพี่น้องยังใหญ่ไปหนาจึงเอาไปผสมเป็นสายพัฒนาสายวัวเลี้ยง
มาซื้อมากับแม่มัน
10 13เนาะ อุ้ยราคาพอแอดนาต่อรอง
ยังลดอีก ลดได้อีกครับ
ยังลดได้อีกต่อรองได้อีกจักหน่อยเพิ่นว่าอ่ะมาขออนุญาตพอแอด
081ครับ
081
073
073
1480เบอร์เก่าครับ
1480เบอร์เก่าเบอร์เดิมเสียแอดจากบ้านคำเม็ก
เปลี่ยนตัวงัวใหม่เปลี่ยนตัวเมียใหม่เหรอครับ
บ้านเฮา เอา แมนอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> มันออกอากาศได้เนี่ยเสียแอดเปิดอากาศใส่เรื่องเฮาอยู่ใส่ โอ้ฝุ่นอยู่ไกลๆฝุ่น โอ้ฝุ่นน่ะใหญ่ๆฝุ่นน่ะ
แม่นั่นนะแม่
โอ้บ่โอเคโอ้แม่ตัวนี้โอ้ตัวนี้13แม่เปิดไปจังไดแม่
แม่เปิดไป25,000
25,000โอ้แม่นั่น25,000เดี๋ยวผมสิไปถ่ายจักหน่อยจังสิไปถ่ายเนาะ
น่าสิติดเลยเรื่องว่าแม่เนี่ย
บ่โอ้ผสมไปแล้ว โอ้บ่แม่นไอ้เรื่องตัวนี้วันไอ้เรื่อง
เรื่องนี้กันครับ
โอ้ซื้อเรื่องคือกันโอ้คนละเรื่องครับอันนี้ไอ้วันเรื่องอัน
ทีมงานทางทีมงานน้อง
อ้ายไส้โอ้เรื่องนั้นคนละเรื่องโอเคอะเกือบเป็นผมไปเอิ้นผิด
ว่าได้เข้าครับออกไปเที่ยวอยู่เกือบเดือนครับ
ใช่ก่ โอ้บ่จังว่าบ่เคยเห็นหน่อยอะบ่เห็นไปเที่ยวใส่
ไปเที่ยวพัทยาเนี่ยสระบุรีเนี่ยครับกรุงเทพ
โอ้ เพิ่นมีความสุข
เกือบเดือนครับช่วง
เพิ่นมีความสุข <laughs> เพิ่นไปใส่เงินกำไรงัว <laughs> เพิ่นไปใส่เงินเพิ่นไปใส่เงินเสียแอดไปใส่เงินเอามันมาหน่อยแอดมันมาครับผมบ้านคำเมกบ้านเราพี่น้องเนาะอ่ะ
เบิดหลายบาทครับเบิดหลายบาท
มาทักทาย อึบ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  มาทักทายหอยพยักสวัสดีครับมานบ่ครับมื้อนี้ มานบ่มานอยู่เอามาจากตัว30เหลือ
จักตัวอยู่นี่
นี่แล้วเนาะเหลือประมาณนี้เนาะโอเคเหลือบ่หลายอันนี้หอยพยักไก่สิขายเบิดแล้วว่าซั่นไก่สิเบิดแล้วเพิ่นมานคักมื้อนี้เนาะแต่ว่าบ่ได้ตาสายหูมาให้ <laughs> หูบ่ครับเป็นหูกระเทินโอ้หูนี่จักบาทนี่ตัวนี้ 25,000 บักใหญ่นี่พี่น้องเนาะ 25,000 แต่ว่าเป็นหูกระทบพี่น้องบ่เป็นหูคักบ่เป็นหูคักเนาะของหอยพยักเพิ่นอ่ะ ให้ได้ขายเบิดสุดตัวเด้อมันมานเสียพยักเพิ่นพี่น้องเนาะโอเคขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว บ้านเฮาพี่น้องเนาะมื้อนี้คึกคักพอสมควรพี่น้องเนาะคึกคักพอสมควรมีทุกสายสายเนื้อสายขุนสายเลี้ยงพี่น้องเนาะผมก็จะพยายามหาสายเลี้ยงให้พี่น้องได้รับชมกันตัวหนึ่งทอง ของเสียแอดเพิ่นพี่น้องผมสิไปถ่ายให้ทำให้เพิ่นนี่ตัวนี้พี่น้องเนาะเพิ่นว่าทองน่าจะติดแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง28เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ28เพิ่นเปิดไว้พี่น้องใหญ่เลยพี่น้องเนาะตัวใหญ่ ใหญ่โค้งสร้างได้เลยพี่น้องลูกประมาณลูกสองแล้วพี่น้องเนาะลูกสองแล้วน่าจะติดแล้วเพิ่นว่า28 28เนาะตัวนี้เนาะ28เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ สีแดงเข้มจัดเลยพี่น้อง ใส่ไว้แล้วเนาะตัวนี้เนาะท้องแล้วเนาะ ท้องแล้วเนาะเพิ่นใส่ไว้แล้วน่าจะท้องแล้วเสียแอดเพิ่นว่า28เพิ่นเปิดไว้28เนาะ โอ้ย25บ่โอ้25,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะใหญ่ของเพิ่นพี่น้องเนาะอ้าว โอเคน่าสนน่าสนผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงอันนี้เพิ่นใส่ไว้แล้วพี่น้องเอาไปรุ่นเอา อ่ะ28เพิ่นมีเบอร์โทรอีกบ่062 338 1531ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้องเนาะเอาไปเลี้ยงตัวนี้25น่าจะติดแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเอาไปรุ่นเอาอีกตัวนึงตัวใหญ่ได้พี่น้องบอลตัวหน่อยขอบคุณหลายๆมันครับผมอันนี้คือราคางัวมันนี่พี่น้องเนาะราคาวัววันนี้ เห็น หอยแจ็คเมืองหันเพื่อนได้ขายเบิดหรือเปล่าผู้คนก็ลองต่อโอ้มาทักทายพอลูกทางพี่ <laughs> เป็นตาแสบแต่บัดนี้ครับ <laughs> พอลูกหิวเข่าได้ขายจากตัวมันนี่
ไปสามครับ
โอ้ขายไป3เหลือ3สายเลี่ยงก็มีสายขุนก็มีเนาะสายเนื้อก็มีตัวนี้แยกลูกมาเปิดจังได
แม่นครับ5,700ครับหมื่น
15,700คลองหอยมากเพิ่นพี่น้องมื้อนี้สายตัวนี้แยกลูกมาตัวนั้นแม่สาวแม่สาวตัวนี้โอ้ครู25 สองตัวน่ะป้าโทษสองตัวสองหานี่พี่น้องคู่ได้นี่พี่น้องเป็นแม่สาวทั้งสองนี่พี่น้องตัวนี้เขาดอจังหน่อยแต่ว่าตัวนี้ ธรรมชาติพี่น้องธรรมชาติเขายาวแน่สองตัวสองหาพี่น้องเนาะถือตัวละ10กว่าพี่น้องตัวละ12หน่อยๆสายเลี้ยงเอาไปเลี้ยงต่อยอดตัวนั้นเป็นแม่แยกลูกมา15อ่ะโอเคสองตัวมาขออนุญาตหอยต่อ เอาหอยมา
098
098 561
561 3465
3465หอยมาจากลุ่มภูเพิ่นใดมาพี่น้องตัวนี้15,500เนาะคู่นั่น สองอะไรก่อนสองอย่างก่อน
25ครับ
สองหาได้คู่นั่นสองหาพี่น้องสองตัว25โอเคขอบคุณหลายๆมันครับผมแซ่บๆ <laughs> สองคน อ่ะ ต่อพี่น้องอ่ะ
อยากขายอยากขายมันอยากขาย
เบิ่งบรรยากาศ <laughs> ได้มาหลายตัวแต่ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้เจ้าบาทในสังบาทนี่ นั่นเพิ่นกำลังมา25 12,500
พี่ซื้อไอ้เนี้ยยังก็หน่อยตัวเดียวเลย
นะ <laughs> จูงไปจูงไปเพิ่นกำลังได้ขายตัวนี้
ประจำไหม เอาตัวนี้ไปวะนี่
ไม่เอาขา
<laughs> อ๋อเพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังต่อรองอ่ะ พายัง ของเฮาจักบาทนี่ตัวนี้
15,000
10,000 กับ500อุ้ยตัวนี้10,000 กับ 500พี่น้องแดงจึงครึงบักผู้น้อยสายขุนสายเนื้อ10,000 กับ 500เพิ่นเปิดไว้10,000 กับ 500เพิ่นกำลังต่อรอง
อะไรนะ รอเท่าไหร่
เพิ่นต่อดีดีได้นั่น ขายซื้อดีดีได้นั่น <laughs> 10,000 กับ 500 10,000 กับ 500เพิ่นให้เท่าใดเพิ่นสิให้เท่าใด อ่ะเบิ่งเพิ่นกำลังต่อ <laughs> กำลังต่อ10,000 กับ 500กำลังต่อเอาได้กันล่ะ ไอ้สังได้เท่าใดไอ้เจ็ดได้จักบาท
1,000
อ๋อ 11,000 เนี่ยอุ้ย 11,000 ตัวนั้น 11,000 พี่น้อง 11,000 ตัวนี้ได้พี่น้อง 11,000 อ่ะ 11,000 อ่ะเพิ่นให้เท่าไหร่ล่ะเพิ่นคือวางไว้ <laughs> นั่นเขาได้ไปละ 11,000 ตัวนั้น 11,000 ตัวนี้ 10,500 มันก็สูสีกันเนาะเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังงามอยู่ในโครงสร้างใดตัวนี้พี่น้องเอาไปสร้างกำไรสายกำไรสายขุนสายต่อยอดงัวแดงจึงคืองัวผู้น้อยเพื่อนละพี่น้องเนาะ10,000 กับ 500ตัวนี้พี่น้องเนาะราคางัวซุมื้อนี้พี่น้องเนาะ มันหมานได้ครับเด้อมันหมานครับผมห้อยลักเจ้าบาทตัวแม่เฮานี่
16,500
16,500ของหอยลักพี่น้องตัวนี้แดงจึงคืงจนซ้ำพี่น้องเนาะแดงจนซ้ำ16,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะอ่ะ ท้ายโดนและล่ะตัวนี้ขออนุญาตเบอร์โทรบาทนี้
080
080
747
747
5908
5908 16,500เป็นแม่แยกลูกมาพี่น้องแดงจนดำตัวนี้เขาเอิ้นว่าสีบักตาลสุกแล้วพี่น้องเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆหอยลักมันมันครับผมตัวนี้เพิ่นได้ขายไปแล้วหอย สังเพิ่นได้ขายไปแล้ว11ตัวนั้น13เบอร์โทรหอยสังกับ0933359282เลยพี่น้องเนาะหอยสังจากบ้านขาได้ใหญ่เหลือน้ำหอยแจ็คเท่าไหร่กว่านั้นหอยแจ็คนี่
เดี๋ยว25,000
โอ้12,500ตัวนั้น12,500น้ำหอยแจ็คเอาเบอร์โทรหอยลักก็ได้เนาะตัวนั้น โอ้ 20,500โอ้20,500ตัวนั้นมันใหญ่เนาะมันใหญ่ได้ตัวนั้นโค้งสร้างได้เลย
20,000
อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อหอยลักมันมานครับผมอ่ะมื้อนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงเงินควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดซึมกันสวัสดีครับ